สวัสดีค่ะ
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 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการที่นี่มีหมอเด็กเทปที่ 2 ของปี 2568 นะคะ
เย้
ในปีมะเสงงูเล็กนะค
อ๋อ
อ๋
ะ
แป๊บเดียวนะ 68แล้ว
อ
68 แล้วไม่ใช่
อืมค่ะค่ะ
รวดเร็ว
อายุนะคะเป็น
อ๋อค่ะ
อุ๊ย
ปี
โอเคค่อยชัวร์หน่อยค่ะ
<laughs> นะคะวันนี้ปามาเป็นพิธีกรคนที่
ค่ะ
1 และพี่หมอเปิ้ลเป็นพิธีกรคนที่
อืม
2
ใช่แล้ววันนี้รับบทบาทใหม่นะคะเพราะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
วิทยากรของเราอยู่ตรงกลาง ใช่
อ่า
นะคะ
รู้สึกทรงเกียรติจังเลยครับ
<laughs> เขาคือใครนะ คนที่ติดตามรายการของเราอาจจะงงๆนะวันนี้เนาะมีหน้าตาแปลกๆมานะคะ
ปกติ
ค่ะ
น่าแปลกนะครับ
พิธีกรดิฉันก็แปลกอยู่แล้ว <laughs>
<laughs>
คุณผู้ชมกำลังงงว่าเอ้ยแล้ว 3คนวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไร
เออ ก็ต้อง
ครับผม
ต้อง
มีอีเวนต์พิเศษ
อื
ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
อีก 2
ม
เออ
วันคุณหมอวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว9 10
ครับ
10 11ค่ะ
11 เสาร์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกปีเป็น
อ๋อเป็น
ค่ะ
วัน
เด็กแห่งชาติ
วันเด็กแห่งชาติเลยแล้วเราก็เป็น
ใช่แล้ว
อ๋อ
สถาบัน
สุขภาพเด็กแห่ง
ภาพเด็ก
แห่งชาติด้วยเพราะฉะนั้น
ชาติมหาราชินี
เราจำเป็นจะต้อง
มาให้ความรู้เรื่องของการดูแลป้องกันให้กับลูกๆหรือเด็กๆในช่วงของกิจกรรมวันเด็ก
ใช่
อื
ใช่แล้วนะคะ
นะคะเขาบอกว่าอาจารย์อย่างนี้เขาบอกว่าในฐานะที่เราเป็นสถาบันสุขภาพเด็ก
ม ครับ
อืม
องค์ความรู้แน่นหนามากเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อือฮึ
ปึก
เด็ก
ใช่
ปึกปึกเลย
ใช่ แต่
แต่
ความรู้ก็ไม่สู้ความจริงเดี๋ยวเราจะเอาคนที่อยู่หน้างานเลยค่ะมาแชร์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่สถาบันเรา
อ่า แชร์หรือแชร์นะครับผม
แชร์
ชัวร์ก่อนแชร์นะคะ
<laughs> โอเค โอเคครับ
โอเคก็เราแนะนำวิทยากรก่อนดีไหม
ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังงงแล้ว3คนนี้ว่าอะไรกันหัวเราะกันตั้งแต่ต้นรายการค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำคุณหมอนิดนึงนะคะนายแพทย์ธีรวัฒน์เรือนบุตรนะคะ
ค่ะ อ่าได้ได้ ค่ะ อืม
สวัสดี
เป็น
ค่ะ
ครับ
แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่3หรือพี่หมอมะนาวค่ะ
เย
เย้
ประมา
้สวัสดีครับโอเค
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวถามนิดนึงคือเรา3คนเนี่ยก็ต้องผ่านในวัยเด็กมาใช่
อืม ค่ะ
อ่
ไหม
อ่า เค
า
เพราะว่า
ยเป็นเด็กมาก่อนอ่าใช่แม้จะดูไม่ออก
เคยเป็นเด็กมาก่อนตอนนี้ก็ยังเป็นเด็ก
อุ๊ย
ตอนนี้ก็อยากเป็นเด็กนะคะไม่ใช่ร่างกายแต่อาจจะเป็นตรงนี้ที่อยากเป็นเด็ก
อืม อืม
ต้อง
เราแบบมีความสนุกสนานอยู่
ใช
คุณหมอถามอีกนึ
่
ครับผม
งคุณหมอตอนนี้มีความรู้สึกยังไงงานยังตื่นเต้นอยู่ไหม
จริงๆแล้วถามว่ามีความตื่นเต้นไหมเหมือนยังมีความตื่นเต้นอยู่นะครับเวลาที่เราได้อยู่กับเด็กหรือว่าทำกิจกรรมกับเด็กอะไรพวกนี้อ่า
อืม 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 ใช่ใช่เออ
ครับผม
ตอบแบบหมอเด็กมากอ่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์เปิ้ลยังอยากแบบมีความรู้สึกตื่นเต้นกับงานวันเด็กอยู่ไหมคะ
โอ้แน่นอนแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าหมอเด็กที่ดีต้องมีสมองเหมือนผู้ใหญ่แต่ต้องมีหัวใจเหมือนเด็กเออนะเออ
อืม อื ม
คำคมมาแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะเราก็3คนก็ยังอยากกลับไปเป็นเด็กแต่ว่าเขาบอกว่าในบทบาทต้อง
<laughs>
ครับ
เรียกว่าในบทบาทของคุณหมอที่อยู่ในวิชาชีพของแพทย์เนี่ยก็จะต้องมีความห่วงใยในเรื่องของสุขภาพเด็ก
อืม
อืม
ฉะนั้นก็เข้าประเด็นเลยค่ะว่าในช่วงกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติเนี่ยคุณหมอก็มีความห่วงใยเรื่องของการติดเชื้อไวรัสต่างๆ
อืม อืม
ครับ
เพราะว่าถ้าเรามองภาพในงานวันเด็กน่ะเด็กๆทุกที่เนาะในสถานที่เขาจัดงานเด็กก็จะไปเยอะ
อืม อืม
ใช
มาก
อื่
แล้วก็จะไปทำกิจกรรมโดยที่อาจจะไม่ได้ระมัดระวังความสะอาดความ
ม อืม
อืม
ปลอดภัยเพราะกำลังอยู่ในช่วงของการสนุกสนาน
ใช
อืม
ฉะนั้น่ขออนุญาตถามคุณหมออย่างนี้ว่า
ค่ะ
เอ้ย เขาจะมีวิธีการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อไวรัสเอางี้เอาเป็นคำถามง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าเชื้อไวรัสปัจจุบันเนี้ยที่ติดต่อในเด็กได้ง่ายเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อ่า
อื
โอ้
ม
จริงๆมีเยอะเนาะเออแต่
ครับอาจารย์
อืม
ทีนี้เนี่ยคิดว่าเรื่องนี้ที่เราคุยเนี่ยส่วนหนึ่งมันมีต้นตอมาจากว่าตอนนี้มีข่าว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้มีข่าวหลายข่าวเลยเนาะไม่ว่า
อืม ครับ
อืม
จะเป็นปอดบวมในจีนใช่ไหม
อ่
อืมข่าวแรง
คะหลังปีใหม่
า
มาก
ปุ๊บเนาะ HMPV เนาะแล้วต่อมาก็มีข่าว
ครับผม
ค่ะ
น้องที่เพิ่งเสียชีวิตไป
อ๋อ
อื
ด้วยเรื่องกล้าม
ล่าสุด
ม
เนื้อหัวใจอักเสบก็เป็นข่าวใหญ่เลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จะเริ่มวิตกกังวลแล้วเอ๊ะ
อ๋อ ค่ะ
จะทำยังไงนะจะพาลูกไปดีไหมแต่โอกาสครั้งหนึ่งก็มีปีนึงก็มีครั้ง
อืม
ใช
เดียว
ครับ
แล้วก็เลยเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเรื่องการป้องกันเนาะเราลองมาดูซิว่าเอ๊ะมันน่ากังวลใจไหมสถานการณ์เราเป็นยังไงบ้างนะ
่
อ่า
ในสุขภาพเด็กเนี่ยแต่ว่าเรา
ครับผม
OR เป็นER เป็นยังไง <laughs> ห้องฉุกเฉิน
อ่า
เออ
เออ
OPD เป็นยังไงในฐานะหัวหน้าแพทย์ประจำบ้านต้องคอยสำรวจ
ครับ
ค่ะ
วันๆมี admit มากน้อยแค่ไหนเคสไหนน่าตื่นเต้นต้องเอามานำเสนออาจารย์อย่าง
เออ
ครับผม
เงี้ยนะ
อืม
เป็นไงคะลองเล่าสถานการณ์ให้ฟังนิดนึง
ครับ ก็ตอนนี้ก็คือได้รับบทบาทนะครับดูแลการ
อืม อ่า
admit นะครับของคนไข้โรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลเนาะ โอเค
ในทั้งหมดเลยนะช่วงนี้ก็คือว่าที่พบว่ามาเยอะๆเนี่ยนะครับอาจารย์ก็คือจะเป็นใน
ค่ะอืม อืม
part ของห้องผู้ป่วยนอกก็จะเป็นกลุ่มพวกไข้หวัดใหญ่
อ่
อ่
ใช่ครับไข้หวัดใหญ่มา
า
า
แล้วครับ
ไม่หมดสักทีเนาะ
อืมโรคนี้
ใช่มาเรื่อยๆ
เออ
ตลอดเลย
เลยครับอาจารย์ใช่ครับแต่เป็นอะไรที่มาเจอกันแบบเยอะมากช่วงนี้แล้ว
ใช่ใช่ อืม แล้วก็ไข้สูงไหมอาการน่าเป็นห่วงไหม
ไข้สูง เอาตอนที่เจอคนไข้นะครับก็จะเด็กก็จะมาด้วยไข้สูงกินไม่ค่อยได้
อืม อืม อ่
อ่
เงี้ยครับอาจารย์ค
า
า
รับผมครับ
ค่ะ ทั้งที่พ้นหน้าฝนไปนานแล้วเนาะเออใช่อันนี้ก็อยากจะเน้นย้ำกับผู้ฟังด้วยนะคะว่า
ใช่ครับก็ยังเจออยู่
ค่ะ
ใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
อ่
อืม
หรือคิดว่าเอาพ้นหน้าฝนไปแล้วไม่น่าจะเป็นมั้งไม่จริงเนาะมันจะแอบซ่อนอยู่ตลอดเวลา
า อืม
ครับผม
ใช่ไหม
อืม
ไข้หวัดใหญ่อันหนึ่งเลยเนาะแล้วมีอะไรอีกคะคุณหมอ
ครับ อื่นๆนะครับก็คือจะมี ในส่วนของพวกทางเดินอาหารติดเชื้อก็จะมีกลุ่มของ
อืม
อ๋อ
โรตาไวรัสครับอาจารย์ยัง
ยังมาอีกเหรอคะวัคซีน
อ๋อ
มี
ขนาดนี้ยังมาอีกโอ้
ยังมีครับผม
โรคนี้ได้ยินบ่อย
มันทนมันทนจริงๆ
เขาร้ายมากครับอาจารย์ครับผม
โอ้มันทนมากเลยนะคะเนี่ยเออเออ
ครับก็จะมี
อืม
อืม
โรตานอกนั้นก็จะ
ค่ะ
อืม
มีโนโรไวรัสด้วยครับเพิ่งเจอ
โนโร
อ๋อ
เพิ่งก่อนจะมาในห้องนี้ก็เพิ่งเจอเลยครับอาจารย์เพิ่งตรวจเจอหมาดๆเลย
อ๋อเหรอคะ ต้อง admit เลยเหรอ
admit เลยครับเด็กกินไม่ค่อยได้ครับอาจารย์น่าสงสารมากเลยครับผม
อ๋อโอเคเลยอดไปเที่ยวเลย
อดเลย
ใช่ไหมคะอืม
แต่ด้วยการดูแลอย่างดีก็ไม่แน่นะครับว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้อาจจะแจ
อ่า อาจจะได้กลับใช่ไหม
อ่
มใช
เราต้องเคลียร์โรงพยาบาลนะ
่
า
เราห้ามเก็บเอาไว้นะอืมโอเค
ใช่ ถูกต้องครับให้เด็กไปสนุกสนานกันครับนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณหมอแล้ว
มีอะไรน่ากลัวไหมแบบไข้เลือดออกหรือว่าพวก
อืม RSV ยังมีอยู่ไหม
อืม
RSV หรือว่าไมโอกล้ามเนื้ออักเสบอ่ะ
อ่ะ
กล้ามเนื้ออักเสบ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอ่ะเออ
เร็วๆนี้ครับก็เพิ่งมา2 วันนี้เองครับก็ตัวของไข้เลือดออก
อ่า เออ
อ๋
อ่า
เพิ่งมาเลยเด็กก็คือเด็ก
อ
เออ
มาด้วย อาการแบบช็อกเลยครับอาจารย์ความดันตกครับชีพจรเต้นเร็วเด็กโตครับอาจารย์ใช่ครับ
อืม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  เด็กเด็กโตแล้วใช่ไหม เด็กโตแล้วด้วยเออแข็งแรงดีมาตลอด
ใช่ครับอาจารย์
เออแล้วอยู่ๆเป็นยังไงมายังไงนะ
คือ ประวัติก็คือมาด้วยเรื่องของไข้สูงครับ
อืมอืม
อ่า
อาจารย์มาด้วยไข้สูงแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี
อืม
อาเจียนน่าจะเป็นอาเจียน
คลื่นไส้อาเจียนแล้วมาถึงโรงพยาบาลก็รู้สึกว่าเพราะว่าอาเจียนเป็นเลือดเยอะเลยอืมแล้วได้ข่าวว่าความดันตกด้วยใช่ไหมคะก็เลยต้องให้สารน้ำอย่างเต็มที่เนาะแต่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เป็นคลื่นไส้อาเจียน ใช่ครับ เลือดใช่ครับผมครับแล้วก็ ความดันตกด้วยใช่ครับ สน้ำใช่ครับอาจารย์ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นครับคงที่แล้ว
คงที่แล้วเนาะดีขึ้นแล้ว
ภายใต้การดูแลของอาจารย์นะครับผมก็
ค่ะช่วยกันดูหลายหน่วยก็โอเคปลอดภัย
ช่วยกันดูครับ ปลอดภัยดีครับ
นะคะ แล้วได้ข่าวว่ามีเด็กพม่าด้วยนี่ใช่ไหมเออเป็นไงนะ
ล่าสุดนะครับมาด้วยเด็กอายุ8ปีครับอาจารย์เป็นเด็กชาวพม่าก็คือมาด้วย
อืมอืม อืม
มีไข้สูงเหมือนกัน 40องศาไข้สูงมากแล้วก็
ค่ะ อ่า
ความดันตกเหมือนกันครับ
อ่
อืม
อาจารย์ในตอนแรกก็คืออาการเขาค่อยๆแย่ลงก็คือ
า
อืม
เริ่มมีระบบหายใจล้มเหลวคือหายใจเร็วครับได้ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ได้มาเอ็กโค
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อโอเค
ครับก็เจอว่าการทำงานของหัวใจลดลงครับผมใน
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อ
ระหว่างนี้ก็กำลังรักษากันอยู่ใน
ค่ะ
ICU ครับอาจารย์
อ่า
อื
ครับผม
ม
ซึ่งเชื้อนี้เราก็ต้องติดตามใช่ไหมเพราะว่าผลยังไม่ออก
ใช่ต้องติดตามต่อ
อ่
ครับใช่ครับ
เพราะว่าการตรวจก็มีค่าใช้จ่าย
า
ครับผม
อยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราไม่เจอเยอะนะเท่าที่ทราบใช่ไหม
อืม
โอ้นานๆก็
นานๆจะเจอทีเนาะคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังไม่ต้องกังวลใจมากแต่
นานๆเจอที ครับ
อืม
ว่า
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเองมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างเนาะสถานะการเลี้ยงดูการเป็นอยู่อาจจะลำบากนิดนึงก็เลยอาจจะติดเชื้อง่ายเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเชื้อกลุ่มนี้บางทีมันติดมาจากอาหารสิ่ง
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
แวดล้อมปนเปื้อนเนาะก็แสดงว่าสถานการณ์ก็ดูยังไม่น่าเป็นห่วงมากถูกไหม
อาจารย์
ตอนนี้ถ้าเท่าที่ดูก็ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องวิตกกังวลกัน
อืม อืม
อ่
ขนาดนั้น
ใช่ใช่ไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะว่า
า
ครับ
จริงๆอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้นะคะว่าถ้าเกิดอะไรที่มันหนักเนี่ยจริงๆสถาบันสุขภาพเด็กของเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถาบันที่มีการฝึกอบรมทั้งแพทย์ประจำบ้านทั้งนักศึกษาแพทย์แต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีการ
ค่ะ
ทำ conference นะ
อ่
อ่าครับผม
คะประชุมวิชาการกันตลอดว่าตอนนี้มีเคสอะไรบ้างน่าเป็นห่วงต้องดูแลยังไงการดูแลของเราถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่านะคะ
า ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นน้องๆนักศึกษาแพทย์หรือว่าแพทย์ประจำบ้านจะได้รับรู้ข้อมูลอาจารย์ก็จะรับรู้ว่ามีอะไรไหมมันบางคนจะบอกโอ้มีอะไรไหมจริงๆเนี่ยเราค่อนข้างโอเคยังไม่ได้เยอะนานๆ
อืม
ใช่ครับอาจารย์
จะมีทีนึงนะคะ
รับมือได้ใช่ไหมคะ
โอเค ใช่ใช่ใช่ก็จะได้สบายใจกันนะคะอืมอืม
อืม ก็อย่างที่คุณหมอทั้งสองท่านบอกค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นในช่วงของกิจกรรมงานวันเด็กเนาะหรือว่าในช่วงของการทำกิจวัตรประจำวันที่บ้านหรือการที่น้องไปโรงเรียน
อ่ะ อืม อืม
สิ่งสำคัญหรือโรคต่างๆที่คุณหมอได้กล่าวไปเนี่ยก็คือมันสามารถเกิดขึ้นได้และสามารถติดต่อได้ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักที่เราไม่ใช่ตระหนกเนาะก็คือเรื่องของการวิธีการรับมือการป้องกัน
อืม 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 อืม
ครับ
อืม
ฉะนั้นอยากถามคุณหมอทั้งสองท่านว่าเอาแล้วไอ้โรคติดเชื้อพวกเนี้ยที่เราพูดมาไข้เลือดออก
อืม อืม
RSV โรคต่างๆที่กล่าวมามันจะมีวิธีการป้องกันหรือว่า
อืมอืม อืม
ดูแลรักษายังไงคะ
อืมอ่ะเดี๋ยวลองชื่อคุณหมอลองให้เดี๋ยวพี่เสริมให้เนาะโอเคค่ะ
อืมครับผม อ่า ครับผมก็ นะก็คือจริงๆแล้วกลุ่มของที่เรากล่าวถึงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเชื้อไวรัสนะครับซึ่งเป็นเชื้อที่ติดเชื้อในกลุ่มวัยเด็กเยอะ
อ่า
อืมใช่ใช่
นะครับโดยมากนะครับโดย
อืม
การที่เขาติดเนี่ยมันก็มาได้หลากหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
ทางเดินหายใจนะครับมือเท้าการสัมผัสสิ่งของต่างๆหรือสารคัดหลั่งจากผู้ที่ติดเชื้อหรือแม้
อืม
ค่ะ
กระทั่งว่ามีพาหะที่เป็นสัตว์เช่นยุงลาย
อ๋
อ๋อ
เป็นต้น
โอเคมัน
อ
ใช่ไหมครับ
หลากหลายมากเลยใช่ใช่อืม
ครับผม ดังนั้นการที่เราจะป้องกันก็ด้วยหลากหลายอย่างครับเช่นการล้างมือทำความสะอาดนะครับหรือว่าการใส่
อืม
แมสนะครับให้เด็กเวลาที่ต้องเข้าไปในที่ที่คนเยอะๆใช่
อืม เยอะ
อืม
ไหมครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งว่าการเรื่องของยุงลายก็เป็นการกำจัดพวก
ค่ะ อืม อืม
อุปกรณ์หรือต่างๆที่มันจะมีน้ำขังใช่ไหม
อืม
ๆอ
ครับประมาณนั้นื
ใช่ใช่
ม
อย่างเช่นเดี๋ยวนี้อะค่ะปรากฏว่าพี่ไปรู้นะว่ากรมควบคุมโรคอ่ะเขาไปสำรวจดูว่าเอ๊ะแหล่งเพาะ
นะครับ ครับอาจารย์
ค่ะ
พันธุ์อ่ะยุงเนี่ยหลักๆคืออะไรรู้ไหมคะ
อืม อะไรครับอาจารย์น่าสนใจฮะ
ขยะพลาสติกที่เรา
อ๋
โอ
ซื้ออาหารกล่องนั่นแหละนั่นแหละ
ออืม
้
มันย่อยสลายยาก
กลายเป็นน้ำขัง
อื
แล้วมันเป็น
ไง
ม
กล่องๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตรงนั้นเจอเยอะเพราะฉะนั้นต่อไป
ครับ
ค่ะ
เนี้ยเราก็ต้องคว่ำหรือว่าจัดให้เรียบร้อยซะเนาะคะยิ่ง resident จะชอบซื้ออาหารกล่องมาทาน
ครับอาจารย์อืม โอ้โห
ประหยัดเวลาค่ะ
พูดแล้วก็
ประหยัดเวลา
อาจารย์
ท้องร้อง
ใช่ไหม ใช่ ใช่นี่แหละกลุ่มนี้แหละไม่รู้ว่าเป็นจากพวกเขาหรือ
นะครับ
เอ
เปล่าเนาะเราก็เป็นทุกคนเนาะ
อ ค่ะ
ก็แต่ว่าอย่างนี้ค่ะก็เข้าใจอยู่นะคุณพ่อคุณแม่แหมจะมาให้ล้างมือจะมาให้แบบว่าปิดหน้ากากเนาะ
อื
เออตลอด
แล้วเวลาไป
ม
เวลาเนอะ
ไอ้อะไรงานวันเด็กก็มีการเป่าลูกโป่งอะไรพวกนี้
อืม
ใช่
มี
ครับ
เด็กๆเขาต้องไปทำการแสดงอาชีพในฝัน
สนุกสนาน ก็ต้องท
อ่
นะ
ำใช่
าใช่
ต้องเปิดแมสโชว์ใบหน้าตาอันน่ารักอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องร้องเพลงต้อง
อ่
ครับ
สนุกสนาน
า
นะวิธีง่ายวิธีหนึ่งนะคะที่ได้ผลดีที่สุดคือการป้องกันด้วยวัคซีน
ครับ อื
ใช่เลย
เดี๋ยวนี้เราก็มี
ม
วัคซีนหลายโรคอย่างที่เราเห็นไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อ๋อก็วัคซีนใช่ไหมคะต้องฉีด
อาจารย์ ครับผม
อืมปีละครั้งไหมคะอาจารย์อืม
ตั้งแต่อายุ ใช่ใช่นะเราฉีดได้ตั้งแต่อายุ6เดือน
อ่
อ
นะหลังจากนั้น
า
ืม
เราก็ฉีดต่อเนื่องกันทุกปีเพราะว่าเปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีก็อย่าลืมตรงนั้นไปแล้วกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคส่วนตัวอื่นๆล่ะคะคุณหมอมีวัคซีน
โลตาได้ไหม
โรตา
โรตา มีอยู่แล
มีฮะก็คือเราในเด็กไทยนะครับคือก็อยู่แล้ว
้วมีอยู่แล้ว ใช่ใช่สำหรับ
อายุ2 4 6 เดือนไหม
ใช่
ใช่อู้เก่ง
อ่า
แม่
ทำมานานตอบได้บ้างแล้ว
เหมือนคนมีความรู้
โอเคไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
เออ
แกรนมากครับแก
ดูไม่ออก
เอ
รนมาก
นะ ดูไม่ออกนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพวกอะไรนะไข้เลือดออก
อ ไข้เลือด
เลือด
เดี๋ยว
ออก
ออกมา
นี้มีวัคซีนแล้ว
อืม มี
แล้วมา
ใช
แล้ว
่นะ
แล้วครับ
ถ้าเกิดเราอายุตั้งแต่4ขวบเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
อืม
ตอนแรกเนี่ยสมัยก่อนเราก็แบบถึงประมาณสัก60ปีแต่ตอนนี้ข่าวดีคือกำลังจะไม่มีเพดานแล้ว
อ่
อื
เพราะว่าเราป
า
ม
รากฏว่าเราไปเจอในผู้สูงอายุอายุ 65 ขึ้นไปเป็น
อืม
อื
กลุ่มเสี่ยง
ม
ค่ะ
ทางสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยแล้วก็นักวิชาการเนี่ยก็มีการปรับเกณฑ์ด้วยนะคะว่าโอเคต่อไปนี้ตั้งแต่4ขวบเกิน60ก็ยังได้เนาะเผื่อออกข้อสอบ
อืม อืม
โอ้ย
นะไอ้อะไรประมาณนี้นะคะ
จดเลยครับตอนนี้จดแล้วจดแล้วครับอืม
<laughs> ก็เป็นสิ่งที่ ป้องกันนะคะ
ครับผม
เนาะส่วนอย่างอื่นก็ไม่อยากให้กังวลจนเกินไปอยากให้เด็กๆมีความสุขเนาะแล้วก็
ใช่ อืม
เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมอย่างเช่นอะไรบ้างนะอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆที่มีจุลินทรีย์ชนิดดีอะไรคุณหมออยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหม
ใช่อันนี้สำคัญ อันนี้เริ่มกลืนน้ำลายกันมองหน้าตากันเลิกลักเลิกลักแล้ว
เออเอออันนี้นอกสคริปต์นิดนึง โอ้ย
เอาก็เข้ากล้องไงเข้ากล้องโยเกิดอะไรพวกนี้นะ
โอเค โอ้โหถามจริงตอบตรงอยู่นะ
นะคะ
เออ
ส่วนโนโรนี่ยังไม่มีวัคซีนแต่ก็เราก็ประคับประคองได้นะคะคุณพ่อคุณแม่รักษาเบื้องต้นก็หลักๆคือให้สารน้ำให้เพียงพอเนาะ
อ่า
ครับ
ไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลก่อนก็ได้เนาะให้ทานพวก
ใช่จริงๆ
ORS ใช่
เอสใช่
อ่
ไหมคะ
ก็ทานได้
า
ใช่ใช่แล้วก็
ได้จริงๆรักษาที่บ้านได้
ใช่แล้วก็ อย่าไปกินยาฆ่าเชื้อโดยไม่จำเป็น
อ่า
โอ้อันนี้
เพราะว่าจะ
ที่สำ
สำคัญเนาะเสี่ยงต่อการดื้อ
ทำให้
ใช
ยา
ใช่แล้วทำให้เชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นชนิดดีในร่างกายของเราเนี่ยมันหมดไปหมดไป
่ครับใช่ อืม
อืม
เป็นช่วงนี้ก็กลายเป็นว่ายึดพื้นที่ซะเลยกลายเป็นโรครุนแรงมากขึ้นนะคะ
โอ้อันนี้ก็ต้องระวังเนาะไอ้ประเภทที่การไปซื้อยาทานเองโดยที่ไม่แพทย์ไม่ได้สั่งอันนี้ก็
ใช่
อืม
ใช่
สำคัญ
ครับ
เนาะเพราะว่า
ตกลงได้ถามอะไรไหมคะเนี่ยพี่จะ
ไม่ได้ถามเลยเนี่ยถือมาทำไมก่อนเนี่ยยังงง
<laughs> ไม่มีมี
เหมือน
มาก
มี
แย่งพี่เหมือนแย่งพูด
เออค่ะอืม
อ่า คืออย่างนี้อาจารย์ถามนิดนึงเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เริ่มสงสัยเลยว่า
อืม อ่า
ในวัยเด็กเนี่ยอาจจะตีสักเด็กทารกจนเป็นเด็กวัยประถมเนาะก่อนจะเข้าสู่วัยรุ่นการนอนหลับเนี่ยเขาอยากรู้ว่าเด็กวันนึงควรนอนกี่ชั่วโมง
อ่า ค่ะ อ๋อ
อืม ครับผมก็จริงๆแล้วเราแบ่งเป็นตามช่วงวัย
อืม
อ่
ครับผม
อืม
า
เป็นตามช่วง
วิเริ่มมีวิชาการเริ่มมี
อ๋อ
เออเห็นไหม
หลักการ
เริ่มได้ทำงานแล้วได้ถามแล้ว
<laughs> โอเคครับผมก็ในกลุ่มของ
อืมอืม
เด็กที่เป็นเด็กวัยเขาเรียกว่าเป็นวัยเป็น infant แรกเกิด
แรกเกิดไหมเออแต่
อ่า
ครับแรก
ภาษาไทยคิดไม่ออกแล้วตอนนี้นะ
<laughs> เออต้องนึกกลับ
เออ
อ่าอ่าเออใช่ใช่
ไปเอ๊ยยังไงดีครับก็ 10-12 ชั่วโมงนะครับผมนะ
โอ
อืม
ครับผมแล้วก็
้
อืม
ในกลุ่มของเด็กโตขึ้นมาหน่อยในวัย
อืม
ค่ะ
ประถมวัยเข้าโรงเรียนนะครับอาจจะเป็น8-10ชั่วโมงนะครับผม
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
ประมาณนี้นะฮะ
ซึ่งระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญอย่างเดียวเนาะแต่ว่าคุณภาพการนอน
อืม อ่
เอ
นะอย่างเช่นว่า
า
อ
ถ้านอนแล้วตื่นมาดูดนมบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่ดีใช่
ครับ
เออ
ไหมคะจะทำให้แบบฟันผุหรือว่า
ใช่ ครับ ครับ
ฝึกร่างกายให้แบบว่าต้องตื่นมาเนาะทำให้
อืม
อืม
growth hormone ไม่หลั่งเพราะว่า growth hormone จะเกิดตอนที่เราหลับลึกแล้วหลับยาวแล้วไม่ได้กินอะไร
อืม ครับ
อย่างเงี้ยพ่อแม่บางคนเข้าใจผิดเนาะอยาก
อืม
ใช่
ให้ลูกตัวโตก็ให้เอานมให้
ปลุกมากิน
ดูมา
ทานเนาะถ้าหลับสนิทแล้วก็ห้องเนี่ยก็พยายามปิดให้มืด
ตลอด ครับ
จะได้เมลาโทนินจะได้หลั่งหลับได้
อ๋อ
อืม
ลึกไม่ใช่ว่าเปิดไฟเพราะว่าเอ๊ะเป็นห่วงลูกกลัวลูกจะกังวลแต่ค่อยๆฝึกไป
เออแอบดูตลอดเวลา
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
<laughs> เหมือนมองเห็นตัวเองยังไงไม่รู้
เนาะใช่แต่การนอนนี้สำคัญนะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
<laughs> อืม
คะถ้าเด็กหลับได้ดีเนี่ยร่างกายจะฟื้นฟูได้เร็ว
อ่
อ่
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็
า
าโอ้อันนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้นะคะเพราะว่าบางทีก็อย่างที่บอกแหละด้วยความเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็มีความเป็นห่วงเป็นกังวล
ตามเนาะอืม ค่ะ
ใช่
เนาะ
อืมอืม
ครับ
ในกรณีเด็กแรกเกิดเนี่ยเนาะก็อาจจะต้องปลุกมากินนมทุก2
ค่ะ
ชั่วโมงอาจจะเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าไม่ได้นอนอย่างต่อเนื่อง
อ๋อเออ อ่า โอเค
นะคะในวัยประถมบางทีเนี่ยเด็กเขาก็บอกว่าควรจะต้องนอนก่อน3 ทุ่ม4 ทุ่มเพื่อมี
ครับ
อืม
การหลั่งโกรทฮอร์โมนใช่ไหมคะ
ฮอร์โมนใช
อ่าใช่ใช่
อาจารย์
่
ใช่
พอโตเข้ามาหน่อยเด็กเนี่ยเริ่มยิ่งช่วงปิดเทอมยิ่งติดเกม
อ๋อ
อืม
ก็จะนอนดึก
เออ
มันใช่
อืมค่ะ
อันนี้ก็ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ถามอีกนิดนึงเพราะว่ามันก็จะเข้าสู่ในงานวันเด็กอีกสัก2 วันแล้ว
อ่า
อืม
ท้องฟ้าตอนเนี้ย
โอ
เป็นไงโอ้โหฟ้าหม่น้มากเลยแต่ยังไม่อกหักใช่ไหม
ใช่
อุ๊
เออ
เอ้ย
ย
นะคะเป็นฟ้าเทามากเพราะว่าเราเทียบค่า
<laughs> อืมอืม เออเออ
PM 2.5 2-3 วันที่ผ่านมาตอน
ครับ
อืม
นี้ขยับเป็นสีแดงแล้ว
อ๋
อาจารย์
เออ
อ
ทำยังไงดีถ้ากิจกรรมกลางแจ้งที่เด็กจะต้องมาทำในช่วงของงานวันเด็กเนี่ยต้องทำยังไง
ไม่น่าเลยเนาะ เฮ้อ ถอนหายใจเลย
อ๋อ
เนี่ยเลยเป็นปัจจัยที่ควบคุมยากนะครับอาจารย์
เรื่องนี้เนาะ ใช่ คิดว่าอาจจะต้องฝากถึงทางรัฐบาลแล้วล่ะค่ะเรื่องใหญ่
อืม
อืม
ขนาดนี้เนาะว่าจะมีมาตรการอะไรที่จริงจังนะ
ค่ะ
เหมือนท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็เหมือนตั้งใจว่ามางานนี้จะต้องเนาะรับผิดชอบแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้ดีเต็มที่ก็เป็นกำลังใจให้ทางรัฐบาลว่า
ครับ
อืม
แก้ปัญหานี้ให้ได้
ครับ
อืม
ส่วนของเราเองเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงถ้าเราแบบไม่มีทรัพยากรซื้อเครื่องฟอกอากาศอะไรเงี้ยก็จะลำบากนิดนึงนะคะอืม
อืม ครับ
ก็แนะนำว่าอาจจะเดินทางด้วยรถสาธารณะไหมจะได้แบบ
อ่า
อ๋อลด
ลด
ลด
เออลด
มลพิษ
มลพิษนะครับหรือว่าถ้าเป็นกิจกรรมที่จะต้องทำกลางแจ้งก็
มลพิษอะไรเงี้ยเออ อืมอืม
ค่ะ
หนึ่งถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับใน
อา
อืม
ก็ย้ายไปทำในใต้อาคารเนาะ
วันที่ ถูกต้องถูกต้องครับหรือถ้าจำเป็นที่จะต้องออกมาจริงๆก็ควรที่จะสวมแมส
อืมอืม อืม อืม
อ
อืม
ป้องกันนะครับผม
า
อืม
และเป็นการช่วยได้นะครับ
อืมก็จะได้มาทำกิจกรรมงานวันเด็กแบบ
อืม แต่ก็ ใช่
happy หน่อย
happy มีความสุข
ใช่
ครับ
แต่มันก็ยากเนาะเพราะว่าจริงๆไอ้ตัวนี้มันฝุ่นจิ๋วอะบางทีเราถ้าปิดแมสไม่ใช่
เนาะ
N95 เนี่ยอาจจะประโยชน์
มันก็จะป้องกัน
อืม
ยากเพียงแต่อาจจะป้องกันการติดเชื้อทั่วๆไปแบบนี้
ไม่ได้ ครับผม
อืม
เป็นต้นนะคะ
ครับผม
นะ
ค่ะอืม
ก็อาจจะต้องฝากว่าในช่วงที่มาทำกิจกรรมงานวันเด็กเนี่ยก็ต้องมีอาหารแจกถูกไหม
อืม
อ่
อาจารย์
อื
า
นะมีการแจกน้ำแจกอาหารฉะนั้นก็ต้องฝากเรื่องของการล้างมือ
ม อ๋อ
อ่าสำคัญ
บ่อยๆไหมคะคุณหมอ
อ๋อ
มากสำคัญมาก
ใช
เจลแอ่ลกอฮอล์นี้ต้องใช้แบบไหนแบบล้างแห้งไปอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าควรไปล้างสบู่มันถึงจะดีกว่า
อืม อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะอืมก็คิดว่าปกติเนี่ยเราเจลแอลกอฮอล์เนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ perfect เลยเนาะแบบใช้ได้กับเชื้อทุกตัวอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเชื้อทางเดินอาหารเนี่ยแต่การล้างจะช่วยลดแบคทีเรีย
อืม อ่า
ได้แน่นอนเนาะแล้วก็ลดไวรัสอื่นๆได้เยอะพอสมควร
ครับผม
ค่ะ
การล้างย่อมดีกว่าไม่ล้างแน่นอน
อ๋
อ่า
นะคะอืม
ออันนี้ก็ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าหนึ่งเนาะการที่พาลูกมาทำกิจกรรมก็จะได้มาทำแบบสบายใจ
ค่ะ อืม อาจจะ พกติดตัวนิดนึงอ่าใช่
พกติดตัวมาหน้ากากอนามัยก็พกมาหน่อย
ครับ
อืม
อาจจะไม่ได้ใส่ตลอดระยะเวลาก็ใส่บ้าง
อ๋อ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่อืม
ก็ป้องกันทั้งฝุ่น PM 2.5 ได้บ้างไม่ได้บ้างแหละเนาะเพราะมันไม่ใช่
อืมอืม
N95 สิ่งสำคัญก็ป้องกันไวรัสหรือการติดต่อโรค
อืม
ถูกครับ
ระบบทางเดินหายใจในการที่เรามาอยู่ในพื้นที่แออัด
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เรามาคุยกันให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่ในช่วงอีก2วันที่จะเข้าสู่งานวันเด็กนะ
อืม
อืม
คะของปีนี้สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอทั้งสองท่านฝากถึงคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโรคติดต่อ
อืมอืม
ระบบทางเดินหายใจหรือว่าการติดต่อในสภาพแวดล้อมต่างๆ PM 2.5 หรือว่าการดูแลสุขภาพในช่วงนี้ขอเชิญค่ะเดี๋ยวจากอาจารย์เปิ้ลก่อนได้เลยค่ะ
อืมค่ะ ก็อาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้ค่ะว่าหมอเข้าใจนะคะว่าตอนนี้มันมีข่าวหลายอย่างที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่กังวลใจเนาะ
อ่า
แต่อยากให้มองอีกมุมนึงนะคะว่า <coughs> บางอย่างเนี่ยอย่างโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วมีการเสียชีวิตเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าหมอไปดูข้อมูลเนาะเราจะเห็นว่าโอกาสการเกิดโรคนี้มันน้อยจากหลักฐานที่เราพูดคุยกันติดตามกันเนี่ยมันเจอน้อยมากก็เลยไปค้นข้อมูลดูเพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสเกิดเนี่ยถ้าดูโดยเฉลี่ยนะคะในเด็กที่แข็งแรงดีเนี่ยโอกาสเกิดประมาณ1ใน500,000หรือถึง1ในล้านที่จะเสียชีวิตนะคะแต่การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจริงๆอาจจะเจอประมาณ1ต่อแสนแต่ว่าบังเอิญอัตราเสียชีวิตมันน้อยกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบได้กับการโอกาสการเสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่านะเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าน้อยมากไม่ต้องกังวลใจนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าความโน้มเอียงจากการที่ได้เห็นข้อมูลบ่อยๆเนาะอย่างเช่นบางที
อืม อ่า ค่ะ
อืม
เราเห็นเคสโอ้มีเคสเสียชีวิตเลยนะเป็นแค่ไข้ต่ำๆเองเด็กยังแข็งแรงดีปุ๊บเวลาลูกเราเริ่มมีไข้ขึ้นเราก็จะนึกถึงเรื่องนี้ถูกไหมเราจะไปนึกถึงว่าอ๋อ
อืมครับผมกังวล
อืม
ตอนเป็นหวัดเป็นนู่นเป็นนี่แล้วอุ้ย
กังวล
ค่ะ
เป็นหรือเปล่าก็จะกังวลใจทำให้บางครั้งเนี่ยไม่สบายใจหรือว่ามาหาหมอโดยที่อาจจะแบบไม่จำเป็นเพราะถ้ามาเยอะเกินไปเป็นไงคะคุณหมอ
ครับ
ER
โอ้โห
เป็นยังไงคะแล้วทำให้เราดูเคสเป็นไง
ล้นใช่ไหม เออ
เราก็อาจจะดูเคสไม่ได้ทั่ว
มันก็ดูไม่
ไม่ทั่ว
ถึงเพราะว่า
ใช่ครับ
ถึง
เคสที่ควรจะได้รับการดูแลเนาะ
คนเยอะมาก ใช
อืม
ก็อาจจะลำบากเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณหมอช่วย
่
แนะนำคุณพ่อแม่ว่าเมื่อไหร่จะมา ER ช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยเนาะจะได้
เออ อาการแบบไหน
อ๋
ที่ควรแบบว่า
จะได้แบบคุณพ่อคุณ
อ
เรียกว่าฉุกเฉินอะไรอย่าง
แม่จะ เนี่ยฝาก
ครับผม
นี้
ทางบ้านไว้นิดนึง
อ่
ครับผม
ค่ะ
า
ก็ อาการนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องพาลูกของเรามาโรงพยาบาลเมื่อมีอาการต่างๆแบบนี้ครับเช่นว่า1นะครับการที่มีไข้สูงมากนะครับผมก็คืออาจจะถ้าสมมติบ้านไหนมีที่วัดประหลอดอาจจะแบบ 39 40อะไรอย่างนี้นะแล้วเด็กดู
อืม อืม ใช่แล้วต่อเนื่องเนาะ
ต่อเนื่องใช่ครับแต่ว่าอาจจะแบบ1-2ชั่วโมงนี้อาจจะยังไม่ได้
ค่ะค่ะอืม อาจจะยังไม่ต้องขนาดนั้นลองประคับประคองก่อนก็ได้อ่า
ไม่ต้องขนาดนั้นเราดูอาการก่อนให้ยาทานก่อนเช็ดตัวลดไข้ก่อนนะครับหรือเด็กดูซึมนะครับหรือกินไม่ได้เลยปัสสาวะออกน้อยนะครับพวกนี้
อ่าใช่ ค่ะ อืมใช่
อืม
นะครับก็เป็นสิ่ง
ส่วนใหญ่ต้องสัก3วันไหมคุณหมอเนาะเพราะว่าบางที 2-3 วันแรกมันจะยังแบบเป็นไวรัสแล้วหายเองได้แต่
ประมาณนั้นเลยครับอาจารย์ ใช่
อ๋อค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เกินสัก3วันแล้วดูไม่ดีหรืออะไรเงี้
แบบไม่ดีขึ้น
ครับผม
ยอันนี้ควรจะต้องมาเนาะแต่ถ้าเพิ่งเป็น1ชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ยประคับประคองดูก่อน
เลยอืม
ใช่ครับ
ได้นะคะ
อืม
จะได้ไม่มาเสี่ยงมารับเชื้อ
ถูกต้องครับ
อืม
โอเคค่ะ
อีกนิดนึงได้ไหมอาจารย์ไหนๆพูดถึงเรื่องไข้สูงแล้ว
เรื่องไข้อืม
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อยากรู้ว่าไอ้การเช็ดตัว
อ่า
เด็กที่ถูกต้องเนี่ย นี่ก็อยากรู้ปกติคุณแม่เขา
อืม
อืม
ก็จะเช็ดย้อนรูขุมขนเพื่อให้มันระบายใช่ไหม
ครับผม
อืม
อันนี้คือถูกต้องแล้วไอ้การที่เอาผ้าไปโปะตามซอกคอรักแร้นี่ควรทำไหมอาจารย์
โอเค <coughs> เอางี้ดีกว่านะคะ
เนี่ยเป็นไงเหมือนนางงามเลย
<laughs> เรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้ต้องขอคุยจะอธิบายนิดนึงค่ะ
อ่า
คือจริงๆเนี่ยอาการทางกายอ่ะทุกๆอย่างของเด็กอ่ะหรือเวลาคนเราเวลาไม่สบายอะไรเนี่ยอาการทางกายมันเกิดขึ้นอย่างมีความหมายเสมอ
อ่า
เพื่อช่วยให้เราอ่ะดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่อยากมีไข้ให้เรายิ่งเดือดร้อนไปกว่าเดิมจริงๆมีงานวิจัยนะคะที่พบว่าเวลาอุณหภูมิร่างกายของเราสูงขึ้นเนี่ยการ
อืม
อืม
ทำงานของสารภูมิคุ้มกันของเราตัวหนึ่งเรียกว่าอินเตอร์เฟอรอนเนี่ยจะหลั่งออกมามากทำให้เม็ดเลือด
ค่ะ
อืม
ขาวทำงานเต็มที่
อ่
ครับ
สามารถกำจัดเชื้อได้นั้นถ้าเราจะไม่รักษาไข้เราจะรักษาต่อเมื่อไข้นั้นเป็นพิษ
า
อื
แปล
ค่ะ
ม
ว่าถ้าเด็กเริ่มกระสับกระส่ายปวดศีรษะมากเราต้องช่วยเขาแต่ถ้าเกิดไข้แล้วเขารู้สึกอ่อนเพลียอยากนอนให้เขานอนไป
อ๋อ
แล้วอย่าให้ขาดน้ำอย่าไปปลุกเช็ดตัวทุก2ชั่วโมงไม่ได้นอนทั้งแม่ไม่ได้นอนทั้งลูก
อ๋
อืม
งานวิจัยช่วงโควิดออกมาชัดมากเลยค่ะว่า
อ
อืม
อืม
ถ้าไข้สูงเนี่ยเด็กจะหายเร็ว
ครับ
แต่ถ้าปลุกเช็ดตัวบ่อยๆอาจจะดีขึ้นช้าเพราะว่าเด็กเนี่ยมีอินเตอร์เฟอรอนซึ่งต้องทำงานได้ดีถ้าไข้สูงนะคะแต่ว่าเราจะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเด็กเริ่มแบบไม่สุขสบายแล้วอย่าลืมกินยาก่อน
อืม อ่า อ่าต้อง
อืม
นะเพราะไม่กินยาไปเช็ดตัวมันก็สู้กันน่ะไข้ก็ยังผลิตมาเรื่อยๆ
ให้ทานยาลดไข้ อ่าอ่า
ครับ
แล้วก็ไม่เช็ดตัวก็หนาวก็ทรมานอีกเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
อ๋อ
รับประทานยาก่อนถ้าเด็กไม่สุขสบายจากพิษไข้แล้วก็จะ
อ่า
ถ้าเกิดเด็กปวดศีรษะก็ประคบที่ศีรษะช่วยเอาเนาะแล้วก็อาจจะซับที่บริเวณที่มีเส้นเลือดใหญ่มาเลี้ยงเช่นรักแร้หรือว่าขาหนีบซับไว้ได้ระหว่างที่เราเช็ดตัวแต่ส่วนใหญ่ส่วนตัวเราไม่ค่อยเช็ดตัวให้ลูก
อืม อ่า อืม อ่
อืม
ถ้าลูก
า
ไม่สุขสบายหมายถึงว่าถ้าเขาไม่ทุกข์ทรมานเราจะไม่เช็ดตัวให้เขาหลับเดี๋ยวเขาก็ฟื้น
อ่า อ๋อให้เขาพัก
นะคะ
อืม
ผ่อนเต็มที่
ใช่ จะมีข้อยกเว้นคือเด็กที่เคยมีโรคลมชักนะหรือมีความเสี่ยงกับการชักเน้นอย่าให้ศีรษะร้อน
อ่า
ถ้าศีรษะไม่ร้อนโอกาสชักน้อยมากค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมเจลเตรียมอะไรอุปกรณ์ไว้เพื่อป้องกันตรงนั้นดีกว่านะคะโอเคไหม
โอเคมากเลยค่ะก็ถือว่าวันนี้เราได้ถึงวิธีการดูแลป้องกันการติดเชื้อ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
ไวรัสในช่วงของการกิจกรรมงานวันเด็กสุดท้ายก็แถมเรื่องของ
อืม ค่ะ
PM 2.5 ไปด้วย
เออ
ใช่
และก็แถมเรื่องของอาการแบบไหนถึงเรียกว่าฉุกเฉินและควรจะมาที่ห้อง
เออ
ครับผม
ฉุกเฉินสุดท้ายก็คือการดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันให้ลูกได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ไม่ใช่ปลุกมาเช็ดตัวอย่างตลอดเวลาก็ต้องดูอาการหลักเป็นสำคัญว่าเขามีสุขสบายดีหรือไม่
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้หลายประเด็นตอนแรกเรากะมาคุยกันแค่ประเด็น
อืม
เดือนหนึ่งอ่
เดียวเรื่องของ
ค่ะ
า
การติดเชื้อไวรัสนะคะในช่วงกิจกรรมเพราะเป็นห่วงเด็กๆว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องพาไปทำกิจกรรมอื่นๆถือว่าวันนี้ได้ครอบคลุมหลายประเด็น
อืม ค่ะ อืม
ครับ
สุดยอดมากเลยแล้วก็เราอาจจะมีพิธีกรหน้าใหม่ครั้งหน้านะคะมาแทนดิฉันแล้วดิฉันจะยกเวทีนี้ให้กับพี่หมอเปิ้ลเลยนะคะก็สำหรับวันนี้รายการที่นี่มีหมอเด็กหมดเวลาลงแล้วแล้วก็อยากให้ทุกท่านติดตามรายการของเราไว้เพราะว่าเราก็จะมีสาระเกร็ดความรู้เรื่องสุขภาพ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับฟังบ่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ใช่ ค่ะ ค่ะ สวัสดี
คร
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ